เมาฉ่ำยำบันเทิง
หลังจากที่พู่กันและแมงปอได้รับกระแสมากมายค่ะ ทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยก็เข้ามาสอนวิธีการทำงานกลางไลฟ์หลังโดนตัดหน้าจ้างงานซ้อน พร้อมฝากถึงคนรับงานให้น้องๆค่ะ ว่าอย่าบังคับอย่าขู่เข็นต้องให้อิสระน้องบ้าง
กลายเป็นกระแสดราม่าโลกโซเชียลค่ะ กรณีแมงปอและพู่กันบ่าวสาวคู่หนึ่งรักกันตั้งแต่สมัยเรียน ตอนแรกตกลงเรื่องหมั้นเพราะว่าฝ่ายหญิงถูกชาวบ้านนินทา จึงมีการตกลงคุยกับพ่อเจ้าบ่าว แต่พ่อฝ่ายเจ้าบ่าวเสนอให้จัดงานแต่งเลย พร้อมทั้งตกลงจะให้เงินค่าสินสอด 200,000 และทอง 2 บาท แต่จู่ๆก่อนถึงงานแต่งแค่1วัน พ่อเจ้าบ่าวกลับบอกแม่เจ้าสาวว่าไม่มีเงินทำให้พ่อแม่ฝ่ายเจ้าสาวสุดช็อกเพราะทุกอย่างถูกเตรียมเอาไว้หมดแล้ว จากนั้นจำใจต้องใช้เงินตัวเอง รวมทั้งไปหยิบยืมญาติมาจ่ายค่าแต่งงาน ซึ่งพ่อเจ้าบ่าวสัญญาจะให้เงินคืน แต่สุดท้ายก็เงียบไป ด้านฝ่ายหญิงเอาทองและเงินเก็บทั้งชีวิตครอบครัวไปจำนำใช้หนี้จัดงานแต่ง งานนี้ทำครอบครัวฝ่ายหญิงหมดตัวแถมเป็นหนี้แทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ในที่สุดเรื่องราวก็บานปลายทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องอย่าขาดจากกันทั้งที่ยังรักกันอยู่ เรื่องราวดังกล่าวไปถึงรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ซึ่งครอบครัวฝ่ายชายและหญิงต่างเปิดใจคุยกัน พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นหนี้สินและความรักของลูกๆ เมื่อรายการ on air นะคะก็มีคนจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจ รวมไปถึงยินดีที่จะมอบเงินให้ 200,000 บาท เพื่อขอปลดทุกข์ให้คุณแม่เลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งเพิ่มกระแสให้แมงปอและพู่กันไม่ลดละจนมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือพาไลฟ์สดเป็นจำนวนมาก แถมยังมีอินฟลูดังสร้างบ้านแล้วก็โอนโฉนดเป็นชื่อของทั้งสองคนเป็นสิทธิร่วมกัน รวมไปถึงบอสณวัฒน์ค่ะก็ได้แนะนำพู่กันและแมงปอเกี่ยวกับการทำงาน หลังเกือบเททั้งคู่เหตุโดนตัดหน้างานซ้อน โดยบอกว่าวิธีการทำงาน เวลารับงานถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ควรรับงานที่2แล้วก็ฝากบอกทุกคนที่รับงานให้น้องต้องให้อิสระน้องว่าจะรับงานหรือไม่รับ อย่าบังคับ อย่าขู่เข็น อย่าบอกว่าจะมีปัญหาเพราะเงินมาแล้ว เรามาฟังคำสอนของบอสณวัฒน์กันเลยค่ะ
ทุกคนผมให้ไป2 ดอกนะ เงินค่าตัวให้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่เราจะไม่โชว์เงินกันนะหนูรู้ไหม หนูอะโอกาสมันมาเร็ว จริงๆนะถ้าพูดไปถ้าไม่ทำจะลำบากไปวางระบบการรับงานไปวางระบบการรับเงิน รู้ไหมว่าคนยื่นเงินให้สดๆเนี่ยหน้าจอสรรพากรเห็นน่ะเดี๋ยวหนูจะโดน นะครับเพราะฉะนั้นหนูรับได้แต่ต้องหักหน้าที่จ่ายอะไรทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นเราทำงานกับคนเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน นะ หักหน้าที่จ่ายให้เขาเป็นคนจ่ายก็ได้ นะคนที่จ้างเราแล้วเราก็เอาใบหักหน้าที่จ่ายเก็บไว้ นะระบบบัญชีระบบกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับหลายๆคนไม่ว่าจะโตแค่ไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่เงินหลักร้อยยันร้อยล้านพันล้านระบบกฎหมาย เป็นสิ่งที่ทำร้ายเราไม่ได้ถ้าเราทำถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือ เวลารับงานน่ะอย่ารับงานเยอะ
ครับ
ในหนึ่งวัน ในภาษาของคนวงการบันเทิงเขาเรียกรับงานซ้อน หรือวิ่งงาน ส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยมั่นคง กระแสมันจะแบบตีกลับ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้คนอยู่ในวงการได้นานก็คือ การที่ทำให้หน้าเราไม่ช้ำจนเกินไป นะเช่นอะถ้าอยากจะไลฟ์วันละครั้งพอ นะฮะไม่ใช่แบบโอ้ไลฟ์วันละ2 ครั้งอันนี้มันก็เยอะไปยิ่ง3 ครั้งนี่เราอะเฉาตายเนี่ยแต่ก่อนคนดูเท่าไหร่ครั้งแรกๆโอ้เป็นแสนเลยเนาะ
ใช่
ไปไหนหมดล่ะระวังนะถ้าเกิดคนดูหลัก 9,000 8,000 เมื่อไหร่มันจะหายเร็วมากแล้วเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเพราะฉะนั้นผมเป็นคนพูดตรงๆนะต้องขออภัยด้วยจะซ้อจะอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนถ้ารักน้องอ่ะถ้าเห็นว่าน้องมีงาน1 วันแล้วอ่ะวันละงานแล้วอ่ะไม่ควรจะรับงานมาให้อีกหนู ต่อไปเนี่ย ถ้าเห็นว่าวันไหนมีงาน แล้ว1 งาน ใครจะเอางานมาให้อีกโดยไม่บอกหนู ต่อให้เขายัดเยียดโดยการโอนเงินมาเหมือนเมื่อวานหนูก็ปฏิเสธเขาไป ถือว่าให้เงินเพราะเสน่หา ถูกไหมหนูอย่าไปกลัวคนนะใครจะมาขู่ว่าเอ้ยรับเงินไปแล้วไม่มาเดี๋ยวจะถูกฟ้องเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะมีปัญหาแน่ หนู ต่อไปเนี่ย ถ้าเห็นว่าวันไหนมีงาน แล้ว1 งาน ใครจะเอางานมาให้อีกโดยไม่บอกหนู ต่อให้เขายัดเยียดโดยการโอนเงินมาเหมือนเมื่อวานหนูก็ปฏิเสธเขาไป ถือว่าให้เงินเพราะเสน่หา ถูกไหมหนูอย่าไปกลัวคนนะใครจะมาขู่ว่าเอ้ยรับเงินไปแล้วไม่มาเดี๋ยวจะถูกฟ้องเดี๋ยวจะมีปัญหา เดี๋ยวจะมีปัญหาแน่จำไว้นะคนจะดัง คนจะมีที่ยืน คนจะร่ำรวย คนจะมีคนรักยาวๆเราต้องมีตัวตนก่อน เราอย่าดูถูกคุณค่าในตัวเรา อย่าให้ใครมาด้อยค่าตัวเราเด็ดขาด เราคือที่สุดแล้วทุกคนมาอาศัยใบบุญเรานะท่อง เข้าใจไหม พี่ก็อาศัยเราอยู่ในตอนนี้เดี๋ยวเราวันนี้นอกจากทานข้าวด้วยการขายของด้วยนะฮะต้องพูดก่อนนะครับว่าเอาน้องมาเนี่ยวัตถุประสงค์แรกเลยคืออยากขายของ เราพูดตรงไปตรงมาเราไม่ต้องอ้อมค้อมธุรกิจคือธุรกิจอยากจะปรับ mindset ให้น้องนิดนึงเราทำงานเนี่ยเราแลกเงิน
ครับ
คนที่จ้างงานก็แลกงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะสอนน้องว่าคำหนึ่งคำอ่ะมันอาจจะใช้กับทุกคนไม่ได้คำว่าบุญคุณ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของห้างเจ้าของ Product เราน่าจะมีบุญคุณกับเขาซะด้วยซ้ำอย่างเช่นวันนี้ถ้าน้องมาขายของให้พี่ให้บอส พี่คิดว่าพี่ติดบุญคุณน้องซะด้วยซ้ำเพราะว่าน้องเป็นผู้เอาแฟนคลับมาให้ น้องต้องคิด mindset อย่างนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีใครสร้างน้องพี่บอกเลยว่าคนคนเดียวที่สร้างน้องขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไลน์ไปบอกเขาหรือโทรก็ได้นั่นคือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอันนี้พี่ปรบมือให้
เรียกว่าบอสณวัฒน์เนี่ยก็ได้สอนวิธีการทำงานให้พู่กันและแมงปอแล้วนะคะ ย้ำว่าเราทำงานเราแลกเงิน คนที่จ้างเนี่ยก็แลกงาน ซึ่งคนรับงานต้องให้อิสระน้องทั้งสองคนว่าจะรับงานหรือไม่รับ และตอนนี้ทั้งคู่ก็เผยว่าจะไม่รับงานไลฟ์ทองคำและสายมูแล้วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ